สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดนะครับวัดแห่งนี้นะครับพิเศษกว่าวัดอื่นๆครับก็คือพระอุโบสถที่อยู่บริเวณด้านหน้านี้นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับที่หุ้มด้วยสแตนเลสทั้งหลังนะครับ วัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นโบสถ์สแตนเลส หลังที่สองนะครับของประเทศไทยนะครับหลังแรกอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
Okay.
แต่อุโบสถหลังนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ วัดแห่งนี้ครับก็คือวัดโพธิ์รัตนารามครับหรือวัดโพคู่ครับอยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับชมพระอุโบสถที่หุ้มด้วยสแตนเลสหลังนี้นะครับว่ามีความวิจิตรงดงามแปลกตากว่าพระอุโบสถที่อื่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับวัดโพธิ์รัตนารามนะครับหรือวัดโพคู่แห่งนี้นะครับนี่คือซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับช่างประปาเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบนอกนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะพื้นก็จะเป็นศิลาแลงนะครับ บริเวณรอบพระอุโบสถแล้วครับแล้วก็ตัวพระอุโบสถนะครับด้านในนะครับจะเป็นพระอุโบสถก่ออิฐถือปูนนะครับแต่ว่าหลังนี้นะครับจะหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับทั้งหลังเลยนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับชมว่าด้านในของพระอุโบสถเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับเมื่อเราขึ้นมาด้านบนของพระอุโบสถแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับเนี่ยครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินมาบริเวณด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ในบริเวณพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่า นี่นะครับที่นี่นะครับ จะหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับ นะครับ เป็นลักษณะสแตนเลสยิงทรายนะครับ ครับก็จะเป็นลวดลายนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับ นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านนอกนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่ใช่เป็นสแตนเลสเรียบๆนะครับ ก็จะมีลวดลาย นะครับ ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในพระอุโบสถกันครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เข้ามาภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับ ของวัดโพธิ์รัตนารามนะครับ หรือวัดโพคู่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบุด้วยไม้สักนะครับนี่นะครับ แล้วก็บานหน้าต่างนะครับ ก็จะหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ รวมถึงด้านบนด้วยนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเป็นระย้านะครับ ครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะมีเป็นพระประธานนะครับ เป็นลักษณะเป็นเหมือนพระพุทธชินราชนะครับ จะมีซุ้มเรือนแก้วนะครับ แล้วก็จะมีพระสาวกซ้ายฝานะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ ของพระอุโบสถวัดโพธิ์รัตนารามนะครับ หรือวัดโพคู่นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เป็นวัดที่แปลกตานะครับ ที่โบสถ์ทั้งหลังนะครับ หุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ และด้านในเป็นไม้สักนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะกราบพระพุทธรูป ประธานด้านในสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาไปชมด้านในของพระอุโบสถวัดโพธิ์รัตนารามนะครับ หรือวัดโพคู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาทางด้านนอกแล้วนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นพื้นนะครับ ปูด้วยหินอ่อนนะครับ สลับกับด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น ศิลาแลงนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมด้านนอกนะครับ อันนี้จะค่อนข้าง กว้างนะครับ ใหญ่ นะครับสำหรับพระอุโบสถนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ จะหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นพระอุโบสถที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับของเมืองไทยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ต้องการมาชมนะครับ พระอุโบสถหุ้มสแตนเลสหลังนี้นะครับ ก็เพื่อนๆปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ วัดโพธิ์รัตนารามนะครับ หรือวัดโพคู่นะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ห่างจากตัวอำเภอบ้านโป่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ ทางผ่านนะครับ เพื่อนๆจะไปกาญจนบุรีนะครับ ผ่านอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็สามารถเลี้ยวเข้ามาชมได้นะครับ ห่างจากถนนหลักไม่กี่กิโลนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นด้านข้างนะครับของพระอุโบสถนะครับ นะครับ หลังคานะครับ ก็ยังเป็นสแตนเลสเลยนะครับ ก็ถ้ามีแสงนะครับ ก็ จะสะท้อน ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนี่ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆชมนะครับ ย้อนมาทางบริเวณด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็คือบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆบริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ก็จะสวยงามนะครับ เป็นโบสถ์สแตนเลสทั้งหลังนะครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ ขับรถเข้ามานะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ทางด้านหน้าจะเป็นซุ้มประตูนะครับ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถของวัดนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ เพื่อนๆสามารถจอดบริเวณนี้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินเข้าทางด้านหน้านะครับ หรือว่าทางด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำบริการเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็สามารถเดินเข้ามาชมพระอุโบสถสแตนเลสหลังนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยววัดสวยอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็คือวัดโพธิ์รัตนารามนะครับ หรือว่าวัดโพคู่นะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่เป็นโบสถ์สแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ผ่านมาทางอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็สามารถกด จี พี เอส นำทางมา วัดโพธิ์รัตนาราม หรือวัดโพคู่แห่งนี้ได้เลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอบ้านโป่งไม่ไกลครับ เพื่อนๆก็แวะมากราบไหว้นะครับ พระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ชมความงามนะครับ ของพระอุโบสถหุ้มสแตนเลสหลังนี้นะครับ อย่างไรนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ